สวัสดีครับ มาแจกลายเซ็นกันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็หลายชื่อเลยทีเดียวนะครับ ขออนุญาตทำคลิปยาวเนาะ โอเค ชื่อแรกนะครับ คุณกนกพลนะครับกอไก่ นะครับนอหนูกอไก่ แล้วก็พอพาน จบด้วยลอลิงนะครับ คุณกนกพล ต่อไปคุณอังคณานะครับออ่าง นะครับงองูนะครับคอควายนอหนูสระอานะครับ คุณอังคณาโอ้ขออนุญาตผิดครับ อังคณานี่เป็นนอนเนนเนาะเอาใหม่ออ่าง นะครับงองูนะครับคอควายนะครับนอเนนจบด้วยสระอานะครับอังคณาต่างกันนิดเดียวนะครับนอหนูกับนอเนน ต่อไปคุณ ณัฐพักษ์นะครับนอนเนน นะครับปึ๊บแล้วก็ต่อด้วยต่อฐานนะครับพอต้องเผาคอควายนะครับ คุณณัฐพักษ์ต่อไปคุณชัยยศนะครับจอช้าง นะครับยอยักษ์นะครับยอยักษ์อีกตัวหนึ่งจบด้วยสอสลานะครับ คุณชัยยศประมาณนี้นะครับ ต่อไปคุณจีรนันท์นะครับจอจาน รอเรือนะครับปุ๊บแล้วก็นอนหนูนอนหนูทอทหารกรันนะครับ คุณจีรนันท์ ประมาณนี้นะครับ ต่อไปนะครับ คุณกฤษณพลนะครับกอไก่ นะครับตัวลึกสบุสีนะครับนอนเนนพอพาน จบด้วยลอลิงนะครับ คุณกฤษณพล ต่อไปคุณปิยพรนะครับปอปา ยอยักษ์นะครับสระพอพานจบด้วยรอเรือนะครับ คุณปิยพร ต่อไปคุณธนพลนะครับทอทง นอหนูพอพานนะครับ จบด้วยลอลิงนะครับ คุณธนพล ต่อไปคุณอนันต์นะครับออ่าง นอหนูนอหนูต่อเต่ากรันนะครับ คุณอนันต์ ต่อไปคุณ ผมอ่านไม่ออกนะครับ เดี๋ยวผมสะกดให้ทีละตัวแล้วกันรอเรือ นะครับ แล้วก็ชอเชอ แล้วก็พอพาน สระอีนะครับ จบด้วยรอเรือนะครับ ผมอ่านไม่ออก เขียนมาอย่างนี้นะครับก็ รอเรือชอเชอนะครับ แล้วก็พอพานสระอี แล้วก็รอเรือนะครับรอเรือนี่ก็ไม่มีกรันไม่มีอะไรเฉยๆนะครับ ต่อไปคุณกิตติชัยนะครับ กอไก่ นะครับตัวเต่านะครับตัวเต่าตัวนึงใส่เป็นรากแก้วนะครับ แล้วก็ชอช้างนะครับ ขึ้นไปจบด้วยยอยักษ์นะครับ คุณกิตติชัย ประมาณนี้นะครับ ต่อไปคุณบุญเกิดนะครับบอยไม้ ยอหญิงนะครับ แล้วก็สระเอกอไก่นะครับ แล้วก็จบด้วยดอเด็กนะครับ คุณ บุญเกิด ใส่สระอุตัวนึงนะครับ โอเค ต่อไปนะครับ คุณอาทิตย์ชัยนะครับออ่างออ่างอา ทอทหารต่อเต่านะครับ แล้วก็ ยอยักษ์ชอช้างนะครับ แล้วก็ยอยักษ์ตัวหนึ่งคุณอาทิตย์ชัยนะครับยอยักษ์นี่ก็เป็นตัวกรันของยอยักษ์นะครับ ต่อไปคุณนันทิพัฒน์นะครับนอหนู นอหนูตัวหนึ่งทอทหารนะครับสระอีแล้วก็ พอพานนะครับต่อผู้เท่าจบด้วยนอหนูกรันนะครับ คุณนันทิพัฒน์ประมาณนี้นะครับ ต่อไปคุณปนัดดานะครับปอปลา นอหนูนะครับดอเด็ก ดอเด็กตัวหนึ่งนะครับ ใส่รากแก้วให้นะครับ แล้วก็จบด้วยสระอานะครับ คุณปนัดดาประมาณนี้นะครับ ต่อไปคุณอนาวินนะครับออ่าง นอหนูสระอา แล้วก็วอแหวนนะครับ จบด้วยลอลิง ใส่สระอีนะครับ คุณอนาวิน ต่อไปคุณชาคริตนะครับชอช้าง สระอานะครับคอควาย รอเรือนะครับ จบด้วยต่อเต่า นะครับ คุณชาคริตประมาณนี้นะครับ โอเคครับผมจบเรียบร้อยนะครับ ชื่อก็ตามนี้เนาะ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตสวัสดีครับ